เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศาลอาญาได้นัดฟังคำพิพากษาในคดีดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาสี่เป็นโจทก์ฟ้องนายพฤติกรสารกุลหรือโจ้อดีตทีมงานก้าวหน้าเป็นจำเลยในความผิดดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรบคอมพิวเตอร์ จำเลยหลบหนีระหว่างการพิจารณา ศาลออกหมายจับปรับนายประกัน โดยทนายความในคดีนี้คือนายอานนท์นำพาทนายความและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่อยู่ระหว่างจำคุกจากคดี หนึ่งหนึ่งสอง เดินทางจากเรือนจำเข้ามาฟังการพิจารณาของศาล เมื่อก่อนหน้านี้วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาศาลอาญาได้มีคำพิพากษาจำคุกนายพฤติกรจำเลยรวม ยี่สิบ ปีฐานดูหมิ่นสถาบันและพรบคอมพิวเตอร์ โจทก์ฟ้องว่าขณะเกิดเหตุประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราที่สองระบุว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและมาตราหกบัญญัติว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ ต่อมาวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำเลยยังได้หมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาร้ายต่อพระมหากษัตริย์ด้วยการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ลงในแอปพลิเคชัน Twitter เป็นการใส่ความหมิ่นสถาบันดูหมิ่นเหยียดหยามพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ โดยประการที่น่าจะทำให้พระมหากษัตริย์ถูกดูหมิ่นเกลียดชังทั้งเป็นการปลุกปั่นทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดและจูงใจให้ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์อาจนำมาซึ่งความเกลียดชังโดยจำเลยรู้อยู่แล้วว่าข้อมูลที่จำเลยโพสต์นั้นเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพยานที่นำมาสืบจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บสาม เป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง การกระทำของจำเลยหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกระทงความผิดไปให้ลงโทษจำเลย สิบ กระทงกระทงละ สาม ปีรวม สามสิบ ปี และให้นับโทษจำคุกต่อจากคดีก่อนหน้านี้